สวัสดีค่ะมาจากช่องสรรหามาทำวันนี้มลมี 4 วิธีในการแก้ปัญหาปวดสะโพกชาร้าวลงไปที่ขามาฝากนะคะ ใครที่มีปัญหาปวดสะโพกมากๆ ลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยค่ะ
มาเริ่มท่าแรกกันเลย ท่าที่1นะคะ ก็ง่ายๆให้ทุกคนนอนหงาย ชันเข่าขึ้นมา1ข้าง ประสานมือไว้ใต้เข่า จากนั้นดึงมาชิดอกค่ะ ค้างไว้10วินาที ดึงให้ชิดอกที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ พอทำครบ10วินาทีแล้วก็สลับมาทำขาอีกข้างหนึ่งค่ะ ท่าเดิมเลยประสานมือใต้เข่า จากนั้นดึงให้ชิดอกค้างไว้10วินาที นี่นะคะ ท่านี้ก็จะเป็นท่า warm up แบบง่ายๆค่ะ ท่าที่2 งอเข่าขึ้นมาใช้มือดันเข่าและสะโพกไปฝั่งตรงข้ามแขนของเราค้างไว้ 20 วินาที นี่นะคะก็ใช้มือเนี่ยช่วยกดเข่าของเราเอาไว้ สำหรับท่านี้นะคะจะช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกได้ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่ทำเป็นครั้งแรกจะรู้สึกตึงๆหน่อยนะคะ ยังไงก็อดทนนิดนึง พอครบ 20 วินาทีแล้วก็มาสลับทำอีกข้างหนึ่งได้เลย ท่าเดิมนะคะ ยกเข่าขึ้นมาใช้มือช่วยกดเข่าและสะโพกมาฝั่งตรงข้ามแขนของเรานะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ มลแนะนำว่าให้ทำเท่าที่ไหวนะคะ ไม่ควรฝืนจนเกินไป เพราะว่าถ้าเราฝืนมากไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดตะคริวหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบได้ ท่าที่3 ไขว้ขาขวาทับขาซ้าย จากนั้นใช้มือประสานใต้เข่าซ้าย แล้วดึงเข้าหาลำตัวของเราค้างไว้ 20 วินาที ท่านี้สำหรับคนที่มีอาการสลักเพชรจม จะมีอาการปวดนิดนึง ยังไงให้ใช้ความอดทนนะคะ อย่างมลก็มีปัญหาทางด้านขวามือก็จะรู้สึกตึงแล้วก็ปวดมากเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ พอทำจนครบ 20 วินาทีแล้วเราก็มาสลับข้างเหมือนเดิมค่ะ โดยรอบนี้นะคะเราก็จะใช้ขาซ้ายไขว้มาทางขาขวานะคะ แล้วก็ประสานมือไว้ใต้เข่าขวา จากนั้นดึงเข้าหาลำตัวค่ะ นี่นะคะ ก็คือดึงเท่าที่เราไหวนะคะ เพราะว่าท่านี้จะมีความตึงมากเป็นพิเศษเลย ใครที่ปวดเส้นสลักเพชรมากๆ ทำท่านี้แล้วจะรู้สึกว่าผ่อนคลายเบาลงเลยค่ะ ท่าที่ 4 ท่าสุดท้าย ให้งอขาที่จะยืดมาด้านหน้า อย่างมลจะยืดข้างขวาก่อน ก็จะใช้ขาขวามาด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเหยียดแขนและหลังให้ตรงแบบนี้เลยค่ะ ค้างไว้ 20 วินาที ท่านี้นอกจากจะช่วยบรรเทาอาการปวดสะโพกแล้ว ยังช่วยยืดหลังให้ตรงแก้อาการปวดหลังได้ด้วย ใครที่ชอบมีอาการปวดหลังบ่อยๆนะคะ ทำท่านี้เลยค่ะ บอกเลยว่าดีมากๆ พอค้างไว้จนครบ 20 วินาทีแล้ว เราก็มาสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ โดยวิธีการทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ พับขาไปข้างหน้า แล้วก็เหยียดแขนและหลังให้ตึงและตรงแบบนี้ ท่านี้พยายามยืดสะโพกเยอะๆนะคะ ยืดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งถ้าทำแล้วติดพื้นได้จะยิ่งดีมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็น4ท่าง่ายๆ แก้อาการปวดเส้นสลักเพชร ปวดสะโพก ปวดหลังที่มลเอามาฝากในวันนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ